ความเดิมจากตอนที่แล้วนะฮะ หลังจากที่จันทโคลบ ได้ฝึกวิชาอาคมกับอาจารย์จนเสร็จสำเร็จเสร็จสิ้น เขาก็ได้เดินทางมากลับบ้านที่สัวเถา เพื่อนำวิชาที่ได้ร่ำเรียนมา กลับไปใช้บ้านเมืองนะครับผม โอ้ย โอ้ย เหนื่อยใจจริงเชียว เหนื่อยใจจริงเชียว นี่เราก็เดินทางมาไกลพอสมควรแล้ว พักสักครู่ดีกว่า แต่ ก่อนจากมาอาจารย์ให้สิ่งนี้มาไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ สั่งนักสั่งหนาว่าอย่าเปิดอย่าเปิด แล้วใครจะห้ามใจได้ล่ะเปิดเลยดีกว่าและทันใดนั้นพระเอกก็ฝ่าฝืนคำสั่งของพระเจ้าตา ได้ปรากฏร่างของนางเอกรูปงาม เอ้ย แม่นางแม่นางช่างงามซะเหลือเกินข้าไม่เคยเห็นใครงามเยี่ยงนี้มาก่อน ปกติงามแค่อย่างเดียวแต่นี่งามถึงสองอย่างด้วยกันทั้งงามหน้าและก็งามไส้เฮ้ย แม่ ข้าก็ไม่รู้ว่าเจ้าเป็นอะไรเจ้าก็ไม่ใช่ศัตรูข้าสักนิดแต่ข้าเห็นแล้วอยากจะฟันเจ้าซะเหลือเกินเฮ้ย แหม แหม ไม่ต้องมาปากหวานเลยนะข้าเนี่ยชื่อว่าอุตพิษพระอาจารย์ เสกข้าจากกองขี้ควายเพื่อมาถวายงานท่านแหม เอ้ยเจ้าไม่ต้องมาเหนียมอายหันมาคุยกับข้าใกล้ๆเฮ้ยในช่วงเวลาที่กำลังหวานชื่นนั้น <laughs> ลีคิมฮวงไม่ใช่ลีคิมฮวงผิดแผ่นตัวแผ่นให้พี่ดีๆสิจันทโคลบก็หารู้ไม่ว่าเขาได้เข้ามาอยู่ในถิ่นของโจรป่าผู้โหดร้าย สาวฮะสาว สาวฮะ อะไรนะฮะ ปล่อยไปแล้วสบายแล้วครับผม สาวไม่ดัง เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นแก้ไขได้เรื่องนี้ อยู่ดีๆซาวก็เงียบครับผม ขอเสียงกำลังใจตบมือหน่อยฮะแม่ แก้ปัญหาล่วงหน้าเลยฮะ ออกมาแล้วฮะออกมาแล้ว โอ้โห ที่ขำเนี่ยยังหาโฟลเดอร์ไม่เจอ
ขำทำไม
เฮ้ย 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 นี่เจ้ามาทำอะไรอย่างนี้มาทำอะไรที่นี่มาทำอะไรอย่างนั้นอย่างนี้เจ้าไม่รู้เหรอว่าที่นี่คือถิ่นของข้าเฮ้ย แล้วนั่นตัวอะไรวะน่ะ นั่นคือแฟนของข้าเจ้าใช่หรือไม่ เฮ้ย นี่คือแม่นางอุทพิษแฟนของข้าเอง
หาเสียงไม่เจอ
โอเคมาแล้ว อ่ะ ข้าอยากได้เจ้าเป็นแฟนนะเจ้าจะว่าเยี่ยงไร เฮ้ย อย่างเนี้ยเรามาต่อสู้กันดีกว่า ชักมีดออกมา ชักมีดโอ้ ทำไมมีดมันล้ำเหลืออย่างนั้นล่ะ เอ้าถึงเวลาแล้วที่เจ้ากับข้าต้องสู้กันไป แม่ขอบคุณเอฟเฟกต์จากฉี่เคอะครับผม โอ้ยเหนื่อยด้วย โอ้โห เอฟเฟกต์ก็อลังการล้านแตกป่ะ เฮ้ย เจ้าอย่าหนีไปไหนนะมาไอ้เอ้ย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  เฮ้ย ในที่สุดก็ได้ตายสมใจนึกแผ่นดินนี้จะได้สูงขึ้นอีกเยอะ แม่นาง มาใกล้ๆข้าหน่อยสิ มาใกล้ๆข้า เจ้ารู้หรือไม่ว่าข้ารักเจ้ามากนัก แล้ววันนี้ข้าได้ ซื้อตั๋วจองเรือดินเนอร์สุดหรูไว้รอคอยเจ้าโดยเฉพาะ แหม รู้แล้วว่าเรืออะไรเรือแกง ไม่ใช่ไม่ใช่ นั่นอาหารไม่อร่อยอ๋อ เรือไว้ ที่นั่นฮวงจุ้ยไม่ดี อ๋อ รู้แล้วเรือเจ้าพระยาครุยโอ้ยอีนี่หาเรื่องตกงานฉันไม่ฮึนู่นเรือลำนู้นสิที่ลำนี้บริการดีอาหารอร่อยดนตรีไพเราะเจ้าพระยาพิเศษขอบคุณครับผม ฮะ ออกไหม
เดี๋ยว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 แล้วผมอ่ะพี่แล้วผมอ่ะ
ยัง อุ้ย
พี่ให้ผมแต่งตัวแต่6
ครับ
โมงเนี่ยนะแล้วผมอ่ะ
ครับ ครับ บท
มีเปล่าบทอ่ะ
อ๋อพี่เคลียร์
โอ้โห
มาผิดงานนะ
บทไม่มีว่ะคือปี
โอ้ยผมนี่อะไรเนี่ยทาดำทั้งตัวไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเป็นปีหน้าได้ไหมปีหน้า
ปีหน้า
พี่สัญญาใช่ครับผม
ผมรอปีหน้า ผมจะทำงานอยู่เปล่าเนี่ยปีหน้าเนี่ย โอ้โห
สภาพอย่างมึงทำแน่นอน
ทำ
ทำปีหน้า
ถามมิมิตก่อนดีให้ทำเปล่า
พี่มิตรว่าไงฮะ
โอ้โห ตายแล้วปีหน้า
ปีหน้าครับผม
โอ้ ผมได้อะไรเนี่ยแต่งตัวอย่างนี้ได้อะไรเนี่ย
ได้ความรักจากเจ้านายครับผม
ผมรักบริษัทเนี่ย
ผมรู้
โอ้โห
ปีหน้านะปีหน้า
ได้ เดี๋ยวค่อยคุยกันหลังงาน
โอ้ครับผม
โอ้